สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะรีวิวนะคะยายจ่อยรีวิวเนาะอาหารนะคะ อาหารในโรงแรมนะ นี่เป็นโรงแรมที่2แล้วนะคะ หลังจากยายจ่อยเนาะก็ตรวจโควิดผ่านแล้วนะคะ ตรวจโควิดผ่านแล้วเนาะยายจ่อยก็เลยเดินทางมาที่ศรีราชานะคะ มาพักอยู่ที่ศรีราชาต่อเนาะหลังจากอยู่สมุทรปราการเมื่อเช้านี้ ตอนนี้นะคะยายจ่อยก็มาที่ศรีราชาแล้วเนาะก็มาพักที่โรงแรมที่2นะคะศรีราชาบางพระเนาะ ก็นี่เลยนะคะ ผัดไทยค่ะผัดไทยกุ้งสดน่าทานไหมเอ่ยนะน่าทานมากเขาทำได้น่าทานมากมีผักมีเครื่องเคียงนะคะเนาะแล้วก็นี่เลยของนะคะเนาะแล้วก็ห้องนะคะสำหรับห้องพักนะยายจ่อยก็จะให้ดูมันก็จะไอ้นี่หน่อยเนาะสำหรับยายจ่อยนี่นะคะ ห้องพักเนาะ นี่นะคะ นี่เป็นห้องที่2นะคะ เป็นโรงแรมที่2ที่ยายจ่อยเดินทางเนาะวันนี้ก็เดินทาง2ที่หลังจากลงเครื่องเมื่อเช้านี้ใช่ไหมแล้วก็ไปพักที่โรงแรมที่สมุทรปราการนะคะ ไปพักที่นั่นเพื่อตรวจโควิดเนาะพอตรวจผ่านแล้วนะคะ ทุกอย่างผ่านโอเคเนาะยายจ่อยก็เดินทางมาเลยนะคะ เดินทางมาที่ ศรีราชานะคะ อำเภอศรีราชาตำบลบางพระใช่ไหมน่าจะใช่สิเนาะนี่เลยนี่เป็นโรงแรมที่2นะคะ ที่ยายจ่อยพักนะคะเนาะนี่เลยกับการรีวิวห้องพักก็โอเคนะคะ มีกาแฟมีอันนี้ก็แพ็คกระเป๋ามาแค่นี้นะคะ กระเป๋าใหญ่กระเป๋าเดินทางก็คือเอาไว้ที่โรงแรมเดิมเพราะเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่เลยห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็นี่นะสะอาดสะอาดนะคะ เรียบหรูนะก็โอเคนะสำหรับยายจ่อยนะคะสำหรับยายจ่อยเนาะพี่น้องดูนะสำหรับยายจ่อยเนาะซึ่งวันนี้ยายจ่อยก็มาพักคนเดียวนะคะ มาพักคนเดียว นะ <laughs> กับยายจ่อยยายจ่อยมาพักคนเดียวค่ะพี่น้องวันนี้นะรอเพื่อนพรุ่งนี้นะคะ ก็วันนี้ก็นอนคนเดียวเงาๆไปก่อนแล้วกันนะคะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะหน้าระเบียงเนาะหน้าระเบียง ตรงโน้นก็จะมีวิวภูเขานะจะมีวิวภูเขาจะมีวิวให้เราได้เห็นเนาะตรงนี้เป็นศรีราชานะคะ ไม่ใช่บางแสน ถ้าจะไปบางแสนนั่งรถไปอีก10กว่ากิโลแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจ่อยจะรอเพื่อนแล้วก็อาจจะรอเพื่อนก่อนแล้วก็จะพาพี่ๆน้องๆไปตะลุยนะคะ บางแสนเนาะไปเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้มากินนะคะ กินผัดไทยก่อนนะ ผัดไทย น่าทานมากเลยเนาะโอเคนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายจ่อยขอตัวทานผัดไทยก่อนวันนี้หิวมากเลยยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลยล่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปยายจ่อยแต่เดี๋ยว ยายจ่อยจะพยายามนะคะ กลับไปหาพี่น้องให้เร็วที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังแรงใจให้ยายจ่อย bye bye นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ รักรักคิดถึงคิดถึงนะคะ ทุกคนเลยเนาะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้อง <laughs> มันเป็นความทรมานของยายจ่อยอีกแล้วนะคะ คือ ขณะนี้เวลาประมาณตี 1นะคะตี 1กว่าๆแล้วยายจ่อยนะยายจ่อยยังปรับสภาพเนาะปรับเวลานอนของตัวเองไม่ได้นะ ตีหนึ่งกว่าๆแล้วยายจ่อยตื่นขึ้นมาเนาะยายจ่อยนอนช่วงประมาณทานผัดไทยเสร็จเนาะแล้วยายจ่อยก็นอนประมาณช่วงทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มประมาณนั้นง่วงแล้วก็นอนนะนอนพักแล้วตอนนี้มันตื่นมาประมาณตีหนึ่งเนาะ ตีหนึ่งของเมืองไทยเนี่ยแล้วยายจ่อยนอนหลับไม่ได้และนอนหลับต่อไม่ได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นความทรมานที่ยายจ่อยยังเปลี่ยนเวลาไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> แล้วพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ยายจ่อยจะไปเที่ยวคงเดินตาลอยๆโลโลเล่ๆโผเพอีกเหมือนเดิมหัวหูฟูไปหมด พี่น้องเอ้ยมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆกับการที่ กลับมาเมืองไทยแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเจอปัญหาแบบนี้เนาะแต่ว่ามันก็ไม่หนักเหมือนอย่างตอนนี้ตอนนี้มันแย่มากๆนะพี่น้อง คือยายจ่อยไม่รู้จะทำยังไงอะนอนจริงๆแล้วยายจ่อยตื่นมาตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน แล้วยายจ่อยก็ไม่มีอะไรทำอ่ะก็พยายามที่จะนอนหลับต่อแต่มันก็ไม่หลับทำยังไงมันก็ไม่หลับ กลิ้งไปกลิ้งมายังไงก็ไม่หลับนี่แหละมันเป็นความทรมานเนาะของการที่เราเปลี่ยนนะเราปรับเวลานอนไม่ได้เพราะว่าเวลานี้ก็คือเพิ่งจะ6 โมงทุ่มหนึ่งของสวิตใช่ไหมแล้วมันเพิ่ง6 โมงทุ่มหนึ่งอ่ะยายจ่อยจะยังไม่นอนแน่แล้วก็ยายจ่อยจะนอนช่วงประมาณ6 โมง7 โมงเช้าของเมืองไทย จะนอนเป็นเวลานั้นแล้วคราวนี้ ยายจ่อยต้องเปลี่ยนเวลานอนนะพี่น้องคิดดู ช่วง ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงบ่ายซึ่งยายจ่อยนอนปกติอยู่สวิตยายจ่อยก็จะนอนช่วงบ่ายปกติตื่นขึ้นมาก็ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นของสวิตใช่ไหมแล้วก็ กินข้าวทำอะไรไม่ต่ออะไรเสร็จสับเรียบร้อยอย่างเงี้ยกว่าจะเข้านอนก็ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนของสวิตแล้วเนี่ยมันเพิ่งจะ5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่งของสวิตอย่างเงี้ยแล้วยายจ่อยก็นอนไม่หลับ ยายจ่อยก็ไม่มีอะไรจะทำหนังสือก็ไม่มีอ่านแล้วพรุ่งนี้ยายจ่อยก็มีโปรแกรมว่ายายจ่อยจะออกไปตะเวนเนาะถ่ายภาพหรือว่าไปเที่ยวไปชมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยายจ่อยเองก็ไม่คุ้นสถานที่เนาะไม่คุ้นสถานที่แล้วก็ ไม่เคยมาพูดง่ายๆเคยมาเที่ยวบางแสนแต่ว่าตรงนี้มันคือศรีราชายายจ่อยไม่เคยมาแล้วโรงแรมนี้ยายจ่อยก็ดูใน Google แล้วยายจ่อยก็มาเลยอะไรอย่างนี้ กับการท่องเที่ยว <laughs> กับการเป็นยายจ่อยที่มัน คือยายจ่อยไม่เคยออกมาแบบนี้บอกตรงๆว่าไม่เคยออกมาแบบนี้แล้วก็ไม่เคยที่ว่าจะมาดุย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 ด้วยตัวคนเดียวแบบนี้อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันเป็นความทรมานมากอะพี่น้องมันเป็นความอะไรที่แบบแล้วก็ตัวคนเดียวด้วย ไม่มีเพื่อนปรึกษาไม่มีคนชวนคุยแล้วก็ นอนไม่หลับมันนอนไม่หลับ ถามว่าที่นี่ดีไหมก็ดีเงียบสงบแต่ยายจ่อยมันเปลี่ยนเวลานอนแล้วจะบังคับตัวเองนอนมันนอนไม่หลับมันนอนไม่ได้คราวนี้ก็จะทำยังไงคราวนี้ก็นี่เลยคงจะต้องดูคลิปเพื่อนๆแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องซึ่ง ยายจ่อยยังเข้าหลังบ้านไม่ได้เพราะว่า Google เขาให้ยืนยันตัวตนแล้วยายจ่อยก็จะตอบหน้าบ้านก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็วิ่งตามคลิปเอาแบบยังไงล่ะหน้าวิ่งข้างหน้าเอาคือเจอคลิปใครก็เข้าไปนะคะก็เข้าไปชมไปให้กำลังใจเนาะพี่น้องนะคะยายจ่อยจะทำแบบนั้นเพราะยายจ่อยยังเข้าหลังบ้านตัวเองไม่ได้ยายจ่อยก็จะขอบคุณไปก่อนนะคะเนาะถ้าผิดพลาดประการใดนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะพี่น้องค่ะเนาะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังเข้าหลังบ้านไม่ได้ต้องกลับไปให้หลานช่วยทำให้นะคะเนาะให้หลานช่วยทำโปรแกรมให้หลานช่วยรื้อฟื้นช่วยเข้าหลังบ้านให้ได้อะไรประมาณนี้เพราะหลานเขาก็น่าจะเก่งนะอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ <laughs> โอเคนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ยายจ่อยก็ไม่มีอะไรหรอกคือมานั่งบ่นนะมานั่งบ่นเมาท์มอยแล้วก็หาเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆเนาะขอพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยยายจ่อยน่าสงสาร อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีเพื่อนคุย มันเหงาอะ <laughs> จริงๆนะ ครั้งแรกเลยนะพี่น้องที่มาแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะคือ ปกติยายจ่อยกลับเมืองไทยยายจ่อยตรงกลับบ้านเลยนะคะไม่ได้ไปแวะที่ไหนเลยแต่ครั้งนี้มันจำเป็นต้องแวะถ้าจะพักอยู่ที่โรงแรมที่สมุทรปราการตรงนั้นน่ะก็คือโรงแรมเขาก็แพงนะค่าโรงแรมก็แพงคืนหนึ่งก็ตก 4-5 พันประมาณนั้นเนาะ คืนหนึ่งก็ตก 4-5 พัน แบบเขาชาร์จน่ะเขาชาร์จเนาะก็เลย เราก็คิดว่าเรามาทางเนี้ยก็คือมันถูกหน่อยค่าโรงแรมมันก็ถูกอะไรแล้วเราก็ได้เที่ยวได้พักผ่อนด้วยเราก็คิดประมาณนั้นเราก็ดู Google เลยนะคะดู Google <laughs> อากูนำเที่ยว สภาพมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องและยายจ่อยเป็นคนที่ไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวในโลกกว้างนะไม่เคยอะพี่น้องมันก็มาสภาพแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนะก็มานั่งเล่าประสบการณ์นะว่า นี่แหละยายจ่อยครั้งแรกที่มาแบบ <laughs> แบบไม่มีป้าแบบโดดๆมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นครั้งแรกแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ ถามว่าดีไหมมันก็โอเคมันก็ดีมันทำให้ยายจ่อยเนี่ยเรียนรู้อะไรขึ้นมาอีกเยอะเนาะแต่คราวนี้ยายจ่อยเหงา ไม่มีเพื่อนคุยไม่มีเพื่อนเล่นแล้วก็มานั่งจอยอยู่คนเดียว เพราะโดยปกติแล้วอะยายจ่อยกลับบ้านเลยไม่ไปไหนเลยพอกลับบ้านเนี่ยพอกลับบ้านไปเนี่ย ก็คือถ้าจะไปไหนนะถ้าจะไปไหนเดี๋ยวลูกหลานพี่น้องอะไรเงี้ยก็จะพากันไปอะไรอย่างงี้ก็พากันไปขับรถกันไปอันนี้แล้วก็เที่ยวใกล้ๆถ้าเป็นเที่ยวแบบ ต่างจังหวัดที่ไกลๆส่วนใหญ่อะ ป้าจะพาไปนะป้าจะพาไปเที่ยวป้าจะเป็นคนพาไปทัวร์เหมารถไปรถตู้กันไปเป็นแบบนั้นแต่คราวนี้ยายจ่อยมาคนเดียว <laughs> ยายจ่อยมาคนเดียวตอนนี้ยายจ่อยคิดถึงป้า <laughs> ยายจ่อยคิดถึงป๊าอยากเอาป๊ามาด้วย ยายจ่อยเป็นคนไทยที่ไม่รู้การท่องเที่ยว ไม่รู้การท่องเที่ยวไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้ไม่รู้ไปไหนเขาพาไปทิ้งที่ไหนก็ไปตอนขามาที่มาที่นี่นะมาจากสมุทรปราการนะมาที่นี่ก็เหมาแท็กซี่เข้ามาเลยนะไม่ได้นั่งรถ <laughs> ไม่ได้นั่งรถโดยสารนะเหมาแท็กซี่เข้ามาเลยคือดูใน Google ว่าโรงแรมนี้อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนเขาก็จับ GPS แล้วเขาก็มาส่งเลย <laughs> ยังไงช่วย พรุ่งนี้นะพี่น้องคะพรุ่งนี้รอดูกันนะว่ายายจ่อยนะ <laughs> จะไปเที่ยวยังไงจะทำยังไงต่อเนาะพี่น้องโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยก็เมามอยนะเล่าประสบการณ์กับความที่ว่าวนเวอร์ของยายจ่อยแหละนะคะเนาะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาติดตามพรุ่งนี้มาติดตามพรุ่งนี้ว่า ยายจ่อยจะเป็นยังไงนะคะสภาพยายจ่อยจะเป็นยังไงแล้วกว่าเพื่อนจะมาถึงอ่ะเพื่อนมาก็น่าจะเป็นตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนกลางวันตอนเช้ายายจ่อยจะทำยังไงกับความที่เป็นยายจ่อยนะพี่น้องมาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย